สวัสดีค่ะ บัวสโรชาจากเพจ Updo by BuaBlink ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าบัวเนี่ยหมกมุ่นกับการถักเปียมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้บัวจะมาสอนทุกคนทำเปียคาดด้านหลังน่ารักน่ารักไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะบัวก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะ Sunsilk Smooth and Manageable ค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผมของบัวเนี่ยหอมกลิ่นดอกไม้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ยังทำให้ผมเด้งสวยด้วยนะคะ แล้วก็บำรุงต่อด้วยนี่เลยค่ะ Leave On สีชมพูจาก Sunsilk ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยบัวจะใช้ก่อนการ styling นะคะ เพื่อให้ผมเนี่ยอยู่ทรงเด้งสวยและที่สำคัญไม่ชี้ฟูด้วยค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่บิดตรงฝาแบบนี้นะคะ ปุ๊บ แล้วบีบลงบนฝ่ามือเลยค่ะ ใช้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แค่ขนาดเม็ดถั่วเขียวก็พอค่ะ แล้วก็ลูบบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการกระจายครีมค่ะ แล้วก็ลูบเข้าไปจากข้างในแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยข้างนอกเลย ลูบให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อให้เป็นการกระจายครีมของเราให้ทั่วเส้นผมค่ะ เคลือบให้หมดเลย เรามาเริ่มถักเปียกันเลยค่ะ บัวแสกกลางผมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวบัวก็จะแบ่งผมข้างหน้านะคะ ใช้ประมาณเท่านี้แล้วกันถึงกกหูนะคะ แบบนี้ แล้วก็เริ่มถักเปียสามธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ระหว่างที่ถักนะคะ โบก็จะค่อยๆดึงผมของเราให้ฟูออกแบบนี้ด้วยค่ะ พอสุดปลายแล้วก็มัดหนังยางค่ะ โบจะมัดตรงปลายที่มันเด้งๆออกให้เป็นกลมๆแบบนี้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ถักอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย สุดปลายแล้วก็มัดด้วยหนังยางค่ะ แล้วก็มัดตรงปลายที่มันชี้อย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะเอามาไขว้กันที่ด้านหลังเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วโบก็จะ finish look นี้นะคะ ด้วยเจ้านี่เลย TONI and GUY Shine Gloss Serum ค่ะ ถือว่าเป็นไอเทมสำคัญของทรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ม้วนผมใช่ไหม เราก็จะต้องอยากได้ผมที่เงางามแล้วก็เรียงตัวสวยค่ะ โบก็จะถูบนฝ่ามือแล้วก็ลูบลงไปเลยนะคะ แบบนี้ที่ปลายผม แล้วก็ขอตกแต่งเปียนะคะ ด้วยดอกกุหลาบสีชมพู แล้วก็สีม่วงแบบนี้น่ารักน่ารักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเปียคาดผมด้านหลังน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วสาวๆสามารถดูรายละเอียด Product ที่บัวใช้ในวันนี้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วถ้าสาวคนไหนไม่อยากจะพลาดเทรนด์ผมใหม่จากบัวนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ที่ ATH Channel บน YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย